โลกเรานั้นช่างกว้างใหญ่ และมีเรื่องราวมากมายที่เรายังไม่รู้ สิ่งต่างๆ รอให้เราได้พบเจอได้เรียนรู้อยู่เสมอ และในวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจจากรอบโลกที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ 1. นี่คือถุงมันฝรั่งที่วางขายอยู่บนเชลฟ์ซึ่งร้านที่ขายอยู่ในพื้นที่ที่สูงจากระดับน้ำทะเล 2,200 เมตร 2. นี่คือภายในสายโทรศัพท์ที่ถูกตัดออก 3. ภาพที่คุณเห็นนั้นคือแอปเปิลที่ถูกกินโดยตัวต่อ 4. นี่คือเหรียญเล็กๆที่มีความลึกลับซับซ้อนอยู่ภายใน มีกลไกพิเศษที่สามารถเปิดให้เห็นถ้วยภายในได้ 5. นี่คือรูปกระรอกที่ตั้งท้อง เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ 6. นี่คือรูปดักแด้ของผีเสื้อที่พร้อมที่จะโบยบินในเวลาอันใกล้นี้ 7. นี่คือมือของซาลามันเดอร์ มีใครสนใจที่จะซื้อบัตรจับมือไหม 8. นาฬิกาแดดที่สามารถบอกเวลาได้ทั่วโลก 9. นี่คือไข่ของกบ ที่อีกไม่นานก็ใกล้ที่จะฟักออกมาเป็นตัวแล้ว 10. ถนนในเกาหลีใต้สามารถฉีดน้ำออกมาล้างและทำความสะอาดถนนได้ด้วยตัวเอง สำหรับคลิปนี้หากท่านผู้ชมถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และหากมีข้อมูลใดๆที่อยากเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ